สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หลังจากที่นะครับ ออกไปอัดนาปรังมาแล้วครับ เจ้าหนึ่งครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้ เอ้ย บ่แม่นมื้อนี้สิ มื้ออื่นนะครับ มื้ออื่นไปอัดอีกหนึ่งเจ้านะครับ อัดอีกหนึ่งเจ้า เฮ้ย ไม่ใช่หนึ่งเจ้าสิ หลายเจ้าอยู่ ว่าได้ยินว่าเขาจะอัดด้วย ว่างั้น นาปรังครับ พอมีนิดๆ หน่อยๆ ครับ พอได้ เอ๊ะ ออกทำไม โอ้โห ไข่เต็มเครื่อง มันไปเขี่ยมาไงวะ เออ ดู บ่แม่นน้อยๆ เด้มื้อนี้ มึงจะว่า ใส่ล่ะ เดี๋ยวนับเบิ่ง จักหน่วยเอา โอ้ ขี้ไก่ นี่ครับ เบิ่ง ก็บ่ได้เช็คหยังหลายครับ ก็เช็คไปแล้ว อัดได้ 200 กว่าก้อน ก็มีหยอดน้ำมันนิดนึงครับ เดี๋ยวเอาออกไปข้างนอก เนี่ย อันเนี้ยยังบ่ทันได้เปลี่ยนครับ ชึบ นี่เห็นไหมทุกคน แผ่นคลัตช์แตกครับ แผ่นคลัตช์แตก บ่มีน้ำมันครับ น้อยนิด บ่ได้เอาไม้ออกครับ รถเกี่ยวก็สตาร์ทไว้ ไม่ได้สตาร์ทนานแล้วติดเฉยเลย เอาละครับผม เดี๋ยวอัดจาระบีรถไถจักหน่อยครับ อันนี้ผมงงมากเลย มันทำให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เหรอ เนี่ย สลักตัวเนี้ย แปลกๆ น็อตเซฟครับ แต่จริงๆ มันขาดเยอะกว่านี้นะ ปีที่แล้ว แล้วจะไปซื้อสีมาพ่นครับ ซื้อสี เอาสีน้ำมันก็พอครับ สีน้ำมันก็พอ เดี๋ยวจะมา นี่ อันนี้เอาแปรงทาครับ เดี๋ยวสิเอากระดาษทรายถูๆ ออก ติดหยังวะ จาระบีพอ ยาง โอ้โห ไข่ เดี๋ยวเอาไข่ออกครับ คลัตช์ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ ซื้อมาแล้วแหละ แผ่นคลัตช์สองแผ่น ก็อันนี้ก็ซื้อมานี่ สปริงนี่ชอบหล่นหาย นี่ครับได้ทำใหม่ครับยังไม่ได้ทาสีเลยซื้อสีมาทาตรงนี้ด้วย ตรงนี้มีรอยร้าวนิดนึงครับเดี๋ยวแก้ไข บ่ยากบ่ยาก เพลาแปลงมาแล้วครับเป็นยอยใหญ่ตรงนี้ กากบาทใหญ่ครับ แปลงตัดตรงนี้เลย เพราะว่า นี่ ตอนนั้นอัดไปครับเมื่อก่อนเพลาตัวนี้จะอยู่ข้างในจะสวมตัวใหญ่อีกทีหนึ่ง แล้วผมต่อเมื่อก่อนใส่เอาไปใส่คัน แมสซี่3ถ้าใครจำได้ อันนี้มันจะสวมอยู่ข้างในผมเชื่อมแล้วผมเจียครับเจียออกให้มันสวมกันได้ให้มันสวมข้างในได้ทีนี้เอาไปอัด ขาดตรงนี้ครับ สุดยอดจริงๆมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วมันขาดตรงนี้นะ ก็ได้เอาไปเชื่อมไปต่อใหม่ครับ ตัวนี้ก็แปลงใส่เป็น ใส่กับเพลาเดิมครับนี่ ตัดของเก่ามาใส่เชื่อมใส่ จับศูนย์ใหม่ตั้งศูนย์ใหม่ เดี๋ยวนาปีเราดูอีกทีครับว่าจะไปจวดแถวไหนครับ ไม่ได้หยอดน้ำมันเลย ก็ต้องหยอดสักนิดครับหยอดเยอะก็ไม่ดีครับ โซ่มันยืดนี่เห็นไหม ผมหยอดทุกวัน เจอคลิปก่อนที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ยเห็นไหม โซ่มันจะเริ่มไม่ลงร่องสเตอร์แล้วครับ มันยืดพูดง่ายๆมันยืด ก็สัก2 วันครับหยอดทีหนึ่ง เวลามันทำงานเนาะฝุ่นดินบ้างเวลามัน กวักโดนดินโดนอะไรมันฝุ่นมันก็ มาเกาะน้ำมันที่เราหยอดไปครับมันก็ สึกหรอไวครับ ยืดไว เอาละครับ ก็คลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่าจะไปอัดที่ไหน มีโอกาสเดี๋ยวจะได้ถ่ายให้ชมครับ ถ้ามีเวลาว่าง คลิปนี้สวัสดีครับ